ยาย ย่า ชุดหลานสาว จ้า ชุดตาฮัก
ฝากขอบคุณ FC เด้อ ที่เมตตาอีหล่า ส่งของมาให้อีหล่า มีแต่อันสวยๆ งามๆ ขอบคุณหลายๆ เด้อจ้า แม่พลอย
แล้วก็พี่มีนาลีด้วย ป้านาลี
ป้าติ
ป้ามีนา
ป้ามีนาจ้า ที่เมตตาอีหล่า
แล้วก็อีก FC หลายๆ คนค่ะ ยังบ่ทันได้ฮอดเด้อจ้าย่า เดี๋ยว จ้า มันจะรับมาให้เด้อ
โอ้ย มีแต่ชุดสวย
<laughs> กระโปรงขาว <coughs> รองเท้าสองคู่พุ้น สวย มีฮอดกิ๊บฮอดหยัง
พุ้นน่ะโอ้ย
ค่ะ
กิ๊บ อันสวยๆ โอ้ย
อยากใส่ได้เด้เนาะเฮาเนาะ
จะแม่นยังมาเห็นหลายๆ โอ้ย จะแม่นคิดพ้อแต่กี้เด้ซั่นดอก ทุกข์ยากไปหาเงินสิซื้อใส่ก็บ่มี
ติ
พุ้นน่ะ
จ้า เพิ่นว่าคิดพ้อแต่กี้เด้ หาเสื้อผ้าใส่ก็อึดเพิ่นว่า ขอบพระคุณหลายๆ เด้อ แม่ๆ FC นะคะ ที่เมตตาอีหล่าน้อยนะคะ แล้วเหรอคะลูก
ยังค่ะ
อ๋อ เก็บ เอา พรุ่งนี้เป็นวันเสาร์ค่ะ แล้วก็ทำต่อได้ เย่ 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 สู้ๆ นะ เอ้า เอ้า <laughs> มามีไม่ได้ไปด้วย สู้ๆ นะคะ
ตั้งใจนะลูกนะ
ค่ะ
ย่าไปด้วยไหม
ไม่รู้
ไม่ รอพ่อ รอพ่อจ๋าบอกใช่ไหม
รอพ่อจ๋าก่อน
เปลี่ยนเสื้อผ้าลูก เปลี่ยนผ้า มาส่องที่นอนหลานสาวค่ะทุกคน นี่คือตุ๊กตาที่แม่ๆ ฝากมาให้นะคะ เฮ้ย อยู่บนหัวนอนเลย น่ารักกระจุกลุกกระจิกลิกนะคะ
นางเงือกคออ่อนค่ะ
ฮะ
นางเงือกคออ่อนค่ะ
เออ นางเงือกน้อย เออ นางเงือกน้อย โอ้ย
นางเงือกคออ่อน
นี่ก็คือมาลัยที่นะคะ ของลูกสาวนะคะ ที่มามีทำให้ใช่ไหมคะลูก
ค่ะ
อ้าว ระวังร่วงนะนี่ใบนี้ เออ ใบนี้จะร่วง มันจะ โอเค สวยงาม นะคะ เก็บไว้นี่ อุ้ย หน้าต่างเปิดไว้เหรอลูก เอ๊ะ เราเปิด ปิดหน้าต่างก่อน
ลืม เปิดเองค่ะ
นี่นะคะ ที่นอนสาวน้อย โอ้ น่านอนจังเลย
ปากซีดจังเลย